ตระกูลอยู่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำลายสำนักทะเลเมคา ดังนั้นวันนี้ข้าจะไว้ชีวิตพวกเจ้า ข้าจะไม่ล้างบางพวกเจ้าทั้งหมด
ข้าขยับไม่ได้
พวกเจ้ามีเวลาหนึ่งก้านธูปให้คนแก่ คนอ่อนแอ และคนป่วยออกไป หลังจากนั้น ตระกูลอยู่จะไม่มีอยู่อีกต่อไป
ข้าไม่เคยคาดคิดมาก่อน ข้าเสียใจมาก ทำไมเราไม่ทำทุกวิถีทางเพื่อกำจัดเขาก่อนที่เขาจะเติบโตเป็นปีศาจ แต่ข้าเชื่อเจ้าในฐานะลูกผู้ชาย ในฐานะกษัตริย์ผู้เที่ยงธรรม เจ้าจะไม่คืนคำใช่ไหม
เจ้ากังวลมากเกินไป ถึงเวลาต้องไปแล้ว เมื่อธูปเผาไหม้จนหมด ให้ทิ้งคนไว้สองสามคนเพื่อจัดการเรื่องที่เหลือ พวกเรากำลังมุ่งหน้าไปยังสำนักหมื่นอสูร
ครับ
น้อย สำนักหมื่นอสูร ช่างเป็นเป้าหมายที่หอมหวานเสียจริง ข้าจะไปลิ้มรสมัน ตระกูลอยู่ถูกกวาดล้างไปแล้ว ตอนนี้ก็ถึงตาพวกเราแล้ว หนีไป ไม่มีใครออกไปได้ จากนี้ไป ใครก็ตามที่ก้าวออกนอกสำนักจะต้องตาย ถึงอูเหยา ออกมาซะ
หลินเฟิง
ถึงอูเหยา ข้าจำได้ตอนที่อยู่ยอดเขาเก้ากระบี่ เมื่อข้าบังเอิญเก็บศิลาวิญญาณบางส่วนจากแหล่งที่ข้าค้นพบ เจ้าและคนของเจ้าพยายามจะสังหารข้าเพราะมัน ความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของความบาดหมางของเรา ตอนนั้นข้าเป็นแค่คนอ่อนแอในสายตาของเจ้า ง่ายต่อการบดขยี้ และตอนนี้ข้าสงสัย เจ้าสัมผัสได้ถึงความประชดประชันนี้ไหม เจ้าเสียใจหรือเปล่าที่เคยรังแกเด็กหนุ่มที่เจ้าเคยดูถูก
ถ้าข้าย้อนเวลากลับไปได้ ข้าควรจะบดขยี้เจ้าตั้งแต่แรก หลินเฟิง ในโลกที่ปกครองด้วยพลังยุทธนี้ การพูดคุยทั้งหมดนี้มันจะมีประโยชน์อะไร มาสู้กัน
สู้เหรอ เจ้าไม่มีคุณสมบัติพอจะสู้กับข้าแล้ว
ตายซะ
ข้าจะเอาวิญญาณยุทธของเจ้า กลืนกิน สำนักหมื่นอสูรได้เลี้ยงดูสัตว์วิญญาณมากมาย รวมถึงอสูรลึกลับที่หายากอีกบางตัว ทั้งหมดล้วนเป็นทรัพยากรที่มีค่า ข้าจะขอรับพวกมันไปด้วย ถ้าเจ้าไม่รังเกียจ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ